สวัสดีครับมิตรรักแฟนคลิปพี่น้องที่รักทุกท่านทุกคนครับผมพบกับผม KAMO กับรายการพล่ามหนังหลังดูกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาพร่ำกันในเรื่อง Doraemon Stand by me สอง หรือในชื่อไทยโดราเอมอนเพื่อนกันตลอดไปสองซึ่งแอนิเมชันสัญชาติญี่ปุ่นเรื่องนี้หลายๆคนก็คงรู้จักกันดีอยู่แล้วครับคราวนี้ยังมาในรูปแบบ สาม ดี ซี จี แอนิเมชันเต็มรูปแบบเหมือนภาคที่แล้วในปี สองพันสิบสี่ นั่นแหละครับเรทหนังเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าต้องอยู่ในเรททั่วไปที่ใครๆก็ดูได้ทั้งครอบครัวครับพาลูกพาหลานไปดูกันสบายใจว่าสั้นเนาะครับหนังมีความยาวทั้งสิ้นหนึ่งชั่วโมงสามสิบหกนาทีจบแล้วไม่มีหนังแถมหลังเครดิตอะไรให้ดูกันทั้งนั้นแหละครับมีแต่ artwork สวยๆเป็นรูปประกอบเก็บตกเรื่องราวที่เพิ่งดูจบกันไปแล้วนั่นแหละครับมาคลอไปกับเพลงตอนจบที่ฟังลื่นๆหูดีครับและก็มีซับไทยแปลเพลงที่เรากำลังฟังอยู่ให้อ่านกันด้วยครับคือถ้าไม่รีบกลับบ้านเนี่ยก็เลือกดูเลือกอ่านเลือกฟังเพลงกันได้ตามสะดวกครับแต่ถ้าใครรีบกลับก็กลับบ้านกันได้เลยครับหนังเป็นผลงานการสร้างของโทโฮคอมพานีประเทศญี่ปุ่นนู่นแหละครับและนำเข้ามาฉายในไทยโดย M Pictures โดยมีคุณพี่ทากาชิยามาสกิกับคุณพี่ริวอิจิยางิเป็นผู้กำกับการแสดงคู่เลยครับโดยที่พี่ริวอิจิยางิเนี่ยแกมีผลงานเก่าๆเรื่องก่อนๆก็โดราเอมอน Stand by Me ภาคแรกในปี สองพันสิบสี่ เรื่องเดียวครับแต่คุณพี่ทากาชิยามาสกินี่เยอะเลยครับหลายเรื่องครับดูกันเอาเองโลดเลยครับแล้วก็ซึ่งก็รวมไปถึง Stand by Me ภาคแรกในปี สองพันสิบสี่ เช่นเดียวกันด้วยครับโดยที่เนื้อเรื่องย่อๆหนังเขาจะเล่าต่อจาก Stand by Me ภาคแรกซึ่งอยู่ๆมาวันหนึ่งโนบิตะมีเหตุทำให้คิดถึงคุณย่าและก็นั่ง time machine กลับไปหาคุณย่าขึ้นมาและสุดท้ายพอซาบซึ้งได้ที่แล้วคุณย่าแกดันให้ quest มาว่าอยากจะเห็นเจ้าสาวของโนบิตะจังเลยแต่สุดท้ายในช่วงเวลาที่โนบิตะกับชิซุกะจะต้องแต่งงานกันนั้นเจ้าบ่าวอย่างโนบิตะดันหายตัวไปซะอย่างนั้นแล้วเรื่องราวเนี่ยมันจะไปต่อกันยังไงโนบิตะเด็กกับโดราเอมอนจะแก้ปัญหานี้พร้อมกับทำ quest คำขอของคุณย่าได้ไหมเหมือนเดิมครับต้องตามไปดูกันในโรงนะครับวันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับผมและความรู้สึกหนังดูโดยรวมนี่ก็ต้องบอกว่าอยู่ในขั้นชอบเลยครับอย่างแรกที่ชอบที่สุดก็ตรงงานภาพ ทรี ดี ซี จี ที่ใช้กันในเรื่องนี่แหละครับซึ่งความดีงามแจ่มแมวอันนี้เนี่ยเราก็เห็นมากันตั้งแต่ภาคที่แล้วแล้วครับที่หลายๆคนก็อาจจะดูมาแล้วกันนั่นแหละครับและไอ้ข้อดีของงานภาพนี้เนี่ยเราจะได้สัมผัสถึงความแตกต่างของมิติงานภาพที่สมจริงแบบการ์ตูนในอีกมิติหนึ่งครับเพราะจริงๆแล้วเราจะคุ้นเคยกับแอนิเมชันโดราเอมอน สอง ดี กันซะมากกว่าครับพอมาเป็น สาม ดี แบบนี้เนี่ยมาทำให้น่าดูไปซะหมดนั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดของตัวละครอย่างผมนี่ก็เห็นกันเป็นเส้นๆกันชัดๆแบบที่เวอร์ชั่น สอง ดี ให้รายละเอียดแบบนี้กันไม่ได้ปลอกคอของโดราเอมอนนี่ก็เห็นกันเป็นดูเป็นยางสมจริงขึ้นครับกระพวนที่ห้อยคอนี่ก็ดูสมจริงเตะตา มากๆเลยครับทรงผมหัวแหลมปากแหลมของซูนิโอะมันควรจะแหลมออกมายังไงในความเป็นจริงเนี่ยก็หาดูได้กันในเรื่องนี้แหละครับและในส่วนงานภาพของตัวละครแบบนี้นะครับที่ผมชอบและประทับใจที่สุดก็ไอตรงตัวละครชิซุกะตอนโตนั่นแหละครับที่เรียกว่าปั้นออกมาได้สวยมากเลยครับแล้วผมก็มองว่าเนี่ยเป็นชิซุกะเวอร์ชั่นที่สวยที่สุดเท่าที่เคยดูมาเลยครับและในส่วนของของวิเศษในเรื่องนี้ก็ทำออกมาได้ดีครับทั้งการปรับดีไซน์หรือแสดงรายละเอียดในการใช้ของวิเศษต่างๆที่ปรับแต่งออกมาใหม่ได้ดีดูร่วมสมัยขึ้นมากเลยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะได้เห็นจากการที่หนังมีฉากโชว์อะไรพวกนี้มีซีนโชว์อยู่ในหนังหลายซีนเลยครับสุดท้ายนี่ก็คงเป็นการเนรมิตฉากขึ้นมาอันนี้ดีงามตามที่เห็นนั่นแหละครับฉากต่างๆในเรื่องเนี่ยให้มิติที่เวอร์ชั่น สอง ดี ให้ไม่ได้เยอะอยู่เหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นฉากในบ้านนอกบ้านโดยเฉพาะฉากลานกว้างที่เด็กๆเล่นกันบ่อยๆหรือซีนที่ให้เห็นเมืองในอนาคตในแต่ละซีนหรือในภาพกว้างหนังก็ใส่รายละเอียดออกมาได้สมจริงเลยครับก็สมจริงในแบบแอนิเมชันนะนะครับซึ่งรวมๆแล้วน่าดูมากเลยครับโดยเฉพาะซีนเมืองในอนาคตในภาพกว้างเนี่ยได้เห็นบิลบอร์ดป้ายโฆษณาในอนาคตและผมชอบตรงนี้มากๆเลยครับถึงแม้เราจะรู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นการ tie-in ก็ตามครับโดยเฉพาะป้ายบันไดนี่คือเห็นแล้วคิดเลยครับว่าในโลกโดราเอมอนนี่ก็นิยมต่อกันพาแล้วก็มีกันพาต่อกันถึงยุคอนาคตของโนบิตะเลยครับด้านเนื้อเรื่องนี่ก็เป็นสิ่งดีงามในเรื่องเหมือนกันครับตรงที่แม้ว่าหนังเรื่องนี้จะมีเนื้อเรื่องที่เอาตอนสั้นๆที่แฟนๆหลายคนอาจจะเคยดูกันมาแล้วมารวมๆกันก็ตามครับแต่ในหนังเขาก็ยำเนื้อเรื่องได้ออกมาได้ดีเลยครับแล้วก็มีความน่าติดตามแม้ว่าเราพอจะรู้โครงเรื่องคร่าวๆกันในหัวอยู่แล้วก็ตามทีครับเพราะเนื้อเรื่องนี่มันก็มีส่วนที่แต่งขึ้นมาใหม่ที่จะมาเชื่อมเรื่องราวต่างๆที่เอามายำกันได้ดีนั่นเองครับและหนังก็เต็มไปด้วยความประทับใจในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นความรักของครอบครัวมิตรภาพของพ้องเพื่อนและที่เป็นเมนหลักอย่างความรักของคู่รักอย่างโนบิตะและก็ชิซุกะตอนโตนั่นด้วยครับและอีกหนึ่งจุดเด่นของหนังที่ผมค่อนข้างจะชอบก็คือการเล่าเรื่องที่เขายอดอะไรอะไรไว้ระหว่างทางแล้วก็ไปเฉลยกันในเรื่องถัดๆไปในหนังก็ทำได้ดีเลยครับเฉลยกันถึงขั้นที่ว่าจุดที่ผมสงสัยและคนที่เคยดูภาคที่แล้วเนี่ยก็อาจจะสงสัยเหมือนกันที่เห็นโนบิตะใช้ทริคบางอย่างในภาคที่แล้วและสงสัยว่าทำไมไม่ยอมใช้ในภาคนี้ซึ่งหนังภาคนี้ก็ให้เหตุผลรองรับไว้ได้ดีเหมือนกันครับอ้อแล้วก็อีกเรื่องนึงครับถ้าใครไม่เคยดูภาคที่แล้วเนี่ยแล้วมาดูภาคนี้ก่อนเลยเนี่ยจะได้ไหมก็ต้องบอกว่าได้เลยครับไม่มีปัญหาครับดูรู้เรื่องเหมือนกันครับทางด้านตัวละครหนังจะโฟกัสที่โนบิตะและก็โดราเอมอนตอนเด็กเป็นหลักครับที่ต้องไล่แก้ปัญหาให้โนบิตะตอนโตจนเกิดเรื่องราวน่าติดตามและก็น่าประทับใจอะไรก็ว่าไปครับตัวละครหลักๆอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้จืดจางมากเท่าไหร่ครับมีซีนให้ออกให้ดูให้เห็นให้หายคิดถึงกันหลายๆตัวเลยครับและทางด้านงานพากย์เสียงพากย์ไทยเนี่ยเสียงตัวละครหลักๆก็ยังได้นักพากย์ชุดใหญ่ชุดเดิมมาให้เสียงกันครบทีมเลยครับไม่ว่าจะเป็นน้าติ๋มฉันทนาธาราจันทร์ในเสียงโดราเอมอนนานิสสันธนีวัฒนานุกูลในบทโดบิโดบิตะนะพึ่งศรีอาภาเรือนนาคในบทชิซุกะณตุ๊กอรุณีนันทิวาสในบทซูนิโอ ทั้งตอนเด็กและก็ตอนโตแล้วก็พ่วงด้วยบทคุณย่าของโนบิตะอีกตัวหนึ่งด้วยครับน้าต่อยนิรันดร์บุญยรัตพันธ์ในบทใจแอนทั้งตอนเด็กและก็ตอนโตนะนะแกเนี่ยทุกคนทำหน้าที่ได้ดีพากย์ได้ดีตามมาตรฐานตามที่เราคุ้นเคยที่เคยเคยฟังกันมาตั้งแต่เด็กนั่นแหละครับคือตรงนี้เนี่ยประทับใจพวกน้าตรงเสียงน้าน้าแกเนี่ยยังไม่มีตกกันเลยครับเสียงยังเป๊ะเหมือนเดิมแหละครับแบบที่เราเคยชอบเคยได้ยินกันนั่นแหละครับและสำหรับนักพากย์พิเศษอย่างโตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรในบทโนบิตะตอนโตและก็ไบร์ทพิชยทันจันพุทธในบทชิซุกะตอนโตเนี่ยตอนแรกก็ฟังในตัวอย่างแล้วอาจฟังดูขัดขัดหูนิดนึงครับโดยเฉพาะเสียงของไบร์ทนะครับแต่ในหนังจริงเนี่ยทั้งคู่ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะซีนที่ทั้งคู่ให้เสียงด้วยกันในโมเมนต์ที่โนบิตะกับชิซุกะตอนโตคุยกันเนี่ยมันได้อารมณ์เคมีคู่รักที่ดีเลยครับส่วนข้อเสียของหนังเนี่ยสำหรับผมก็มีนิดนึงครับก็ไอตรงของวิเศษที่เป็น key หลักของเรื่องราวทั้งหมดของเนื้อเรื่องเนี่ยมันดูมีความเล่นง่ายไปหน่อยไปนิดนึงครับโดยสรุปหนังมีดีที่งานภาพสวยงามและรายละเอียดต่างๆใส่มาได้ดีเนื้อเรื่องน่าติดตามและน่าประทับใจและก็อาจซึ้งจนน้ำตาซึมได้ว่าสั้นเนาะครับนักพากย์ทั้งรุ่นใหญ่หรือรับเชิญเนี่ยก็ให้เสียงได้ดีกันทุกคนครับเหมาะมากที่จะพาเด็กๆลูกหลานไปดูกันครับคะแนนที่จะให้เนี่ยก็แปดเต็มสิบครับวันนี้ก็จากกันไปแค่นี้แล้วครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้แล้วก็สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับแม่เซ็งเลยครับโควิดจะมาอีกแล้วครับไม่รู้ว่าจะได้ไปดูหนังกันเป็นปกติได้อีกไหมเนี่ยแม่คิดแล้วก็เซ็งครับ